บาล1ห้อง2มีคุณครูประจำชั้นกับคุณครูหนูนะคะ คุณครูดาแล้วก็คุณครูอ้นนะคะ3ท่านด้วยกันค่ะ คุณครูแอนเป็นคุณครูสอนศิลปะค่ะ
ชมเชยคนที่คอยสังเกตดูว่าคุณครูกำลังทำอะไรนะคะ กลมกลม กลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้ง กลมกลม กลมกลิ้ง กลิ้งกลม กลิ้งกลม กลมกลิ้ง อุ๊ อุ๊ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วแสดงว่าตอนนี้ ลูกตากลมๆดำๆของเด็กๆจะต้องมองอยู่ที่ครูแนนคนเดียวเลยนะ พร้อมแล้วตบมือหนึ่งครั้ง เยี่ยมมากค่ะ ครูแอนจะเล่านิทานให้ฟังหนึ่งเรื่องค่ะ นิทานของครูแอนนะคะเป็นชื่อเรื่อง ครอบครัวกลมกลมกลิ้งกลิ้งนักเดินทาง กาลครั้งหนึ่ง ครอบครัวกลมกลมกลิ้งกลิ้งชอบเดินทางไปกลิ้งไปกลิ้งไปกลิ้งไปเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่ง ได้เข้าไปในดินแดนสี แต่ว่า คุณสีบอกว่า เจ้ากลมๆกลิ้งๆเจ้าไม่มีพู่กันมาเลย เจ้าจะระบายสีไม่ได้นะ ครอบครัวกลมๆกลิ้งๆได้ยินดังนั้น ก็เลยประชุมกันว่าทำยังไงดีอะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าไปในเมืองนี้ให้ได้แน่ๆเลยนะ เอ ว่าแต่สมาชิกในครอบครัวกลมๆกลิ้งๆมีใครบ้าง มี ลูกบอลพลาสติก มี ลูกกอล์ฟ มี ลูกบอลยางโอ้หน้าตาแปลกๆด้วยนะคะเนี่ยมีหนามๆด้วย มีลูกบอลสีเขียวใหญ่มาก มีลูกบอลสีฟ้าเล็กกว่าสีเขียวนิดนึงค่ะ แล้วก็สุดท้ายเอ๊ะเล็กมากเลยค่ะ อุ๊ยอยู่ไหนเอ่ย คือ คุณลูกแก้ว เอ๊ะว่าแต่ว่าครอบครัวกลมๆกลิ้งๆไม่เคยเรียนหนังสือเลยเด็กๆช่วยจัดลำดับเรียงลำดับให้ครอบครัวคุณกลมๆกลิ้งๆหน่อยไม่ได้ไหมคะเอาแบบเข้าแถวเคารพธงชาติเลยตัวเล็กอยู่ข้างหน้าแล้วค่อยไล่ไปตัวใหญ่ที่สุดอะไรเล็กสุดคะ ลูก แก้วเอาล่ะต่อไป ลูกอะไรเอ่ย ลูกกอล์ฟ ใหญ่กว่าลูกกอล์ฟ ลูกอะไรคะ ลูกบอลอะไรเอ่ย ลูกบอลยางมีหนามหนามสุดท้าย พลาสติกเก่งมากเอ๊ะแล้วเหลืออยู่สองอันเนี่ยอันไหนต้องอยู่ข้างหลังสุดล่ะคะเนี่ย สีอะไรนะคะ สีเขียวอ้าวสลับที่กันเดี๋ยวนี้เลยกลิ้ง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  ตอนนี้ค่ะ เขาพร้อมที่จะเดินทางไปแล้วแต่ว่า พอเข้าไปก็เจอกับด่านคุณสี สีแรก คือคุณสี สีเหลืองภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ Yellow สีที่สอง สีน้ำเงินภาษาอังกฤษคือ blue สุดท้ายค่ะ สีอะไรคะ ภาษาอังกฤษคือ Red สีแดง สีเนี่ยนะคะสามสีเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะ อยู่เมืองเมืองนี้มาแค่สามสีเอง อยากจะเจอกับเพื่อนใหม่บ้าง เจ้ากลมๆกลิ้งๆทั้งหลาย ช่วยหาเพื่อนสีใหม่ นอกเหนือจากแดงเหลืองน้ำเงินได้ไหมคะ เด็กๆได้ไหมคะ เอาละพี่ใหญ่สุดบอกว่าเอาละนะ เดี๋ยวเราจะอาสาไปสำรวจดินแดนของเรา และแล้วพี่ใหญ่สีเขียวก็เริ่มสำรวจ แต่ว่าจะต้องมีมือทั้งสองข้างของพวกเราช่วยด้วยนะ กลมกลมกลิ้ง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 กลมกลมกลมกลิ้งกลิ้งกลมกลมกลิ้งกลิ้งกลม เอาละสำรวจเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของลูกบอลสีฟ้าขอเชิญคุณครูดานะคะวันนี้คุณครูดาจะช่วยค่ะ ส่งลูกบอลสีเขียวเสร็จแล้วเราจะเดินทาง ที่รอยเท้า เพราะว่าคุณกลมๆสีฟ้ารออยู่ เลือกสีหนึ่งสี yellow สีเหลืองค่ะ บีบ เก็บสีพื้นที่หนึ่ง สองเสร็จแล้ว คุณลูกบอลพลาสติกจะพาเด็กๆไปเล่นที่อ่างสีสัน ในอ่างนี้นะคะ มีลูกบอลหลายลูกมากเลย แต่เอ๊ะมีลูกปิงปองค่ะ มีจำนวนตัวเลขอยู่ โอ้ เลข3ค่ะ เก็บพื้นที่ เด็กๆ เลือกลูกบอลได้3ลูก ให้มากลิ้งสีในบ่อสีนี้นะคะ มีสีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สุดท้าย สีแดง เอ๊ะเมื่อกี้ครูแอนได้เลขอะไรนะจำไม่ได้ เด็กๆจำได้ไหมคะ เลขอะไรคะ เลข3ครูแอนเลือกลูกบอลได้3ลูก กลิ้งผ่านน้ำสีไปเลยนะ1 2 3เสร็จแล้วค่ะ มือเลอะนิดหน่อยทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เดินทางมาหาน้องเล็กสุดเลยค่ะ คือคุณลูกแก้วตอนนี้น้องลูกแก้วเล็กสุดนะคะกำลังรออยู่ในอ่างสีเหมือนกัน เลือกหนึ่งสี แล้วตักลูกแก้วใส่กล่องที่มีกระดาษรออยู่ กลิ้งไปกลิ้งมา 1 2 3 4 5 เก็บคุณลูกแก้วคืนที่ เด็กหยิบกระดาษขึ้นมา ถือสองมือเลยนะคะ เอ๊ะ มีคุณสีเหลืองรออยู่ คุณสีแดงรออยู่ แล้วก็คุณสีน้ำเงินรออยู่เหมือนกันค่ะ ว่าแต่ครูแอนเลือกสีอะไรนะ เอาละพาผลงานของตัวเอง มาตากหนีบไม้หนีบให้เรียบร้อยเลย 2 ตัว เสร็จแล้วก็ค่อยๆคลานเข้ามา นั่งรอเพื่อนๆ คุณครูมีสี อยากจะวาดคุณกลมๆแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ให้เด็กๆวาดได้เลยระหว่างรอเพื่อนๆนะคะ Are you ready? Okay.